ครับ สวัสดีครับ ผมช่างดุ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูทรงเป็นเปิดข้างนะครับ หลังขึ้นอยู่ประมาณหลังกลางนะครับ ผมเส้นใหญ่แล้วก็ชี้นะครับ ก็เลยออกแบบให้ลูกค้าเป็นเปิดข้างนะครับ หลังกลาง ผมจะขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ฟันรอง จะไถขึ้นสูงไปเลยนะครับ อยู่ประมาณคิ้วนะครับ เหนือคิ้วนิดหนึ่ง ถ้าผมหนานะครับ ผมแนะนำให้ใช้เบอร์รองประมาณเบอร์ หนึ่ง เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ถ้าผมบางก็จะใช้เป็นเบอร์สอง เบอร์สาม ขึ้นนะครับ ตัวนี้ลูกค้าผมเส้นใหญ่นะครับ หนา ตัดยากอยู่ครับหัวนี้ครับ ถ้าตัดไม่ดีก็จะบานออกเลยนะครับ ผมชี้ พอแห้งมาปุ๊บบานออกเลยครับ ข้างหูครับ ข้างหูผมจะเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วเผยหน้าแบตเตอเลี่ยนนะครับ เนี่ยตัดแล้วก็เผยหน้าแบตเตอเลี่ยนนะครับ เฉียง เผยเพื่ออะไร เผยเพื่อไม่ให้มันเป็นขอบ ให้เวลาเราเก็บงานเก็บง่ายขึ้นนะครับ คือทรงนี้เราไม่ทำขอบนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ขอบเราก็ขึ้น ไปตรงๆนะครับ ใส่ฟันรองเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ จะเป็นขอบ ตัวด้านข้างนะครับ ขึ้นเฉียงครับ สี่สิบห้า องศา ตัวข้างหลังจะขึ้นอยู่ประมาณกลาง ก็อยู่ใช้เป็นกลางหูนะครับ เป็นเกณฑ์ ใช้หูวัดนะครับ ถ้าจะเอาทุยสูงก็หูบนนะครับ ถ้าจะเอาประมาณรองทรงต่ำ ก็อยู่ประมาณติ่งหู นี่เราจะขึ้นอยู่ประมาณกลางนะครับ ขึ้นตรงๆแล้วก็เผย เผยครับ เผยเพื่อให้มันทำให้มันดูทุยขึ้น ดูให้จบนะครับ ตัดเป็นแน่นอนครับ ผมขอเร่งความเร็วนะครับ เพื่อไม่ให้ พากันเบื่อนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณกลางนะครับ อีกข้างหนึ่งครับ หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับ อาจจะทำงานเกะกะนิดนึง แต่เพื่อป้องกันนะครับ เราพยายามเซฟลูกค้าเซฟตัวเรานะครับ ก็เลยต้องสวมแมสอาจจะทำงานยากนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ อ่า ด้านข้างครับ ขึ้น สี่สิบห้า องศานะครับ อ่า ตรงไหนยังไม่เนียนเราก็เก็บไปเรื่อย ตัดง่ายอยู่ครับ ทรงนี้ คือ เราไม่เฟดนะครับ ต่อไป จอนผมจะใช้เป็นเบอร์หนึ่ง โยกฟันลงครับ เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ เผยขึ้น
Deep in the shadows,
เพื่อเชื่อมกับโครงสร้างที่เราได้
I know it's hard to put one foot in front of the other.
ขึ้นไว้นะครับ
Ah, so far as the echo,
อาจจะสังเกตเห็นผมจะพับ
where do we start?
ไอ้ตรงสายสายแมสนะครับ
You can learn to discover a million stars.
เพื่อไม่ให้มันไปเกะกะตรงจอนนะครับ เลยพับเป็นกากบาท
Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.
ทำตามคลิปเลยนะครับ
We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say.
ตัวนี้ ผมใช้เป็น เบอร์หนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็จะปรับโยกฟันเป็น หนึ่งจุด ห้า นะครับ
And no more hate.
ตัวตีนผมผมก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง
Just admit that you're just afraid.
ก็ฝากทุกคน
Time to let go of all your fears and pride.
กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
Stand up beside me, don't you hide.
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับในการทำคลิป ผมจะพยายามพัฒนา
If we can just find a way,
ไปเรื่อยๆนะ ครับ ตอน นี้ใช้เป็น โทรศัพท์ก่อน
then we can live a better day.
ในการถ่าย อนาคตอาจจะเป็นอาจจะมีกล้อง
Rise from the ashes, from the anger,
มี แบบหลายๆมุมนะครับ มีคนมายืนถ่ายให้ตัวนี้ผม
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ถ่ายเองตัดต่อเองนะครับยัง คือ
We should be equal, should be living free.
เริ่มครับเพิ่งเริ่มเพิ่งหัด ได้ประมาณสามเดือนแล้ว
All together, one and all, let's build a dream.
ครับ ก็พยายามพัฒนาแล้วก็ศึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ จะสังเกตนะครับผมจะเน้นการสะบัดข้อมือ เอาต่อไปครับเป็นการกันขอบ จอนของช่างดุ๊กจะเน้นการกันโค้งลงมานะครับ ข้างหูครับเข้านิดเดียว กินนิดเดียวนะครับ ตัวนี้คมมากครับ ตัวนี้เป็นคิมเมอร์ของเคมาย น่าจะของเคมายนะครับ แต่งฟันมา ตัวด้านหลังผมจะกันเป็น V ไบโพนะครับ
No more hate.
นะมันจะ แหลมแหลม ตรง ปลายนะครับ
Just admit that you're just
หรือใครจะกันเป็น V เป็น U เป็นอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ หรือจะไล่เป็น
go of all your
ไล่นวลขึ้นก็ได้นะครับ เหมือนรองทรง
pride.
ก็
Stand up beside me,
อยู่ที่ ลูกค้านะครับ จะชอบแบบไหน
don't you hide. We can build a better place
แต่วันนี้ผมกัน เป็น
if we can just find a way.
V ไบ โพนะครับ
Then we can live a better day. Then we can live a better day.
อ่าครับ แต่งนิดนึง
Then we can live a better day. Then we can live a better
ตัดไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ช่างใหม่ ช่างเก่าถ้าจะดูก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ
day.
เป็นการแลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ครับ ผมก็ศึกษาหลายๆช่างเหมือนกัน
Let's come together, lift your spirit for the cause.
ตอนนี้ก็เอา มาปรับเปลี่ยน เพื่อ ให้เราถนัด
We should be equal, should be living free.
เราจะมา เน้นทางที่เราสไตล์เราที่เราถนัดนะครับ
All together, one and all.
เอาหลายๆช่างมาศึกษามา
All together, one and all.
รวมกัน ก็จะเป็นสไตล์ของ
All together, one and all.
เราเองนะ ครับ
Let's live
บางสิ่งบางอย่างก็ทฤษฎีมากไปก็อาจจะปฏิบัติยากนิดนึง
better day.
บางทีถ้าเราปฏิบัติแต่ไม่รู้ทฤษฎี มันก็ไม่ได้นะครับ มันต้องควบคู่กันนะครับ ทฤษฎีกับปฏิบัติ ต่อไปผมทิ้งผมด้านบนลงมานะครับ ตัวนี้ถ้าใครจะใช้เป็นกรรไกรตัดก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นแบตเตอรี่นะครับ ใช้หวีตัด ตัวนี้ผมจะทำเป็นไกด์ไลน์ให้มันตกนะครับ บังคับตก จะตกอยู่ประมาณคิ้ว ใครจะให้ตกอยู่ประมาณตรงไหนก็ลองถาม ถามลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าขอตกสูงหน่อยก็ตกอยู่ประมาณคิ้วเลยครับ อีกฝั่งเหมือนกันครับ ใช้หวีตัดเลย เนี่ยครับ ผมเส้นใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะหนาอยู่นะครับ ตัดยากมากครับ ผมนี่ เก็บไม่ดีคือบานโหนกแน่นอนครับ แต่ถ้าเซ็ตผมก็โอเคอยู่ ถ้าไม่ได้เซ็ตนี่ บานแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวด้านหลังขึ้นกลางนะครับ กลางหัวต่อไปครับด้านบนครับ ฉีดน้ำก่อนนะครับ ถึงจะตัด เดี๋ยวตัวด้านบนผมจะเอาออกสักประมาณสักนิ้วหนึ่งเก็บขอบนิดนึงทรงนี้จะเป็นทรงที่ ที่ผู้หญิงอยากให้ผู้ชายตัดมากสุดแล้วครับ ตัวนี้เป็นเปิดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ออกไปเลยครับ ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งถึงสองนิ้วก็ได้นะครับ แล้วแต่สวยอยู่นะครับทรงนี้ คือเป็นทรงที่คล้ายๆรองทรงสูงนะครับ มันจะเป็นรองทรง ร่วมสมัยนะครับทุกวันนี้ จะมีทั้ง barber ทั้งซาลอนเข้ามา ผสมผสานกันนะครับ ก็เลยเป็นร่วมสมัย ก็จะมีการกันขอบให้ดูเด่นชัด คมขึ้นนะครับ signature เลยครับ การกันขอบครับ รองทรงทุกวันนี้ จากเมื่อก่อนจะไม่ค่อยเน้นกันขอบนะครับ จะเน้นเป็นโจนขาวไปเลย แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นการกันขอบรอบหัวเลย เนี่ยครับ เทคนิคผมคือมัน ผมจะตัดง่ายๆนะครับ จะสอนง่ายๆ คือผม ไม่ค่อยอะไรมากมายนะครับ ผมจะเอาที่ผมทำงานถนัดที่สุดและง่ายสุดนะครับ เวลาสอน คือ สอนเพื่อให้มันเห็นภาพและเข้าใจง่ายนะครับ คือเทคนิคผมจะ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คือนี่คือเทคนิคที่ผมตัดจริงนะครับ ตัดจริงและเก็บเงินกับลูกค้านะครับ คือเทคนิคแบบนี้เลยครับ แต่บางหัวก็จะ ทฤษฎีเยอะหน่อยนะครับ แล้วแต่ แต่เวลาผมลงคลิปผมจะ เน้นแบบการทำงานง่าย จบงานง่ายนะครับ เพื่อที่จะให้ช่าง ใหม่ๆ ช่างเก่า เข้ามาดูแลกเปลี่ยนกันนะครับ ว่าเทคนิค ของผมเป็นประมาณนี้นะ
Don't you? Yeah.
มันไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ตัวเทคนิค คือ ช่างเก่าๆเขาก็จะมีประสบการณ์นะครับ คือเขาผ่านมาเยอะแล้วเขาจะรู้หมดแล้วครับเทคนิค คือตัดแบบนี้ก็ได้มันจะเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับ บางทีเขาอาจจะพากันลัดเอาเลยครับ ลัดขั้นตอน เป็นการคือ skill ครับ skill แต่ละช่างครับไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นการซอยลดเนื้อผมนะครับ ผมจะซอยแค่ปลายนะครับ อันนี้จะสังเกตดู ลูกค้าบอกว่า ไม่ไม่ซอยบางนะครับ ก็เลยเอาซอยแค่ปลายนะครับ ให้ปลายมันดูพลิ้วขึ้น ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ